เอาล่ะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Miracland Saga นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMO นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะเปิด Closed Beta อยู่บน store ไทยแล้วด้วยนะ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ ส่วน iOS เนี่ยน่าจะมาตอน Open Beta เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในส่วนของหน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการลองเล่นไว้อยู่นะครับ ก็อยู่ที่เลเวล 24 นะครับ ลองเล่นนิดหน่อยนะ เอาบรรยากาศตัว gameplay มาให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวกดบวกเข้ามาตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเขาจะมีสายอาชีพให้เราเลือกทั้งหมด 4 สายด้วยกันนะตอนนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสายแรกนะครับ ประมาณนี้เลย ภาพก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับคนที่ชอบแนว MMO ก็ลองเล่นดูนะครับ สายนี้จะเป็น Warrior นะครับผมอ่ะมาดูสายต่อมาครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายที่ผมได้ทำการเลือกเล่นไว้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยฮะ หน้าตาก็โอเคนะครับ หน้าตาน่ารักดีนะครับ ตัวผู้หญิง นี่ แต่ว่าเสียดายอย่างนึงนะครับ บางทีในเสียงมันจะแบบอาจจะไม่มีนะครับ ในกรณีแบบบางครั้งนะครับ เป็นบางช่วงบางตอนตัวเกมมันยังอยู่แค่ช่วงทดสอบเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น Oracle นะครับ ก็แต่ละสายลืมบอกไปว่าเนี่ยมันจะมีให้เราเปลี่ยนคลาสได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่2คลาสนะครับในแต่ละสายนะครับผมอ่ะต่อมาครับนี่อีกสายหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าแนวสายเวทแล้วนะครับ นี่โอ้มีแยกล่างด้วยเว้ยเข้าท่าเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับผม เท่นะครับ แล้วก็เพศมันจะล็อกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นBeastar นะครับผมประมาณนี้นะครับเนี่ยสองสายก็เลือกเอานะครับอ่ะต่อมาครับอีกหนึ่งสายครับผมนี่อันนี้จะเป็นแบบหมัดนะ เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ใช้หมัดมาเลยทีเดียวเชียว นี่โอเคนะครับผมอ่ะก็จะเป็น Mystic นะครับผมตามนี้นะในส่วนของตัวสายนะครับพอเราเลือกในส่วนของสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาทำการตั้งชื่อแล้วก็สามารถที่จะกด enter เข้าไปข้างในตัวเกมได้เลยนะครับคือเกมเนี่ยมันยังไม่มีให้เรามาทำการปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าตอน Open Beta อาจจะมีก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำการลองเล่นไปนะครับมากด enter เกมเข้าไปเลยครับเข้ามาด้านในตัวเกมก็บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับผมมุมกล้องก็จะสามารถหมุนได้อิสระนะครับเนี่ยซ้ายขวาขึ้นลงแบบนี้นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวละครผมเนี่ยจะขี่สัตว์อยู่ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นเจ้าแมวน้อยตัวนี้นะครับก็จะได้รับมาแบบฟรีๆเลยนะครับมันจะมีหมาด้วยนะในส่วนของสัตว์นะครับณตอนนี้ยังมีแค่2ตัวนะครับก็คิดว่า Open Beta น่าจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมแค่แมวน้อยนี่ก็น่ารักแล้วนะเดี๋ยวมาดูท่าวิ่งนะครับท่าวิ่งดูครับ ถ้าวิ่งโคตรน่ารักเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ฮะ นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยตัวเกมเขาจะมี quest นะครับด้านซ้ายของจอตรงนี้ เราสามารถกดติ๊กไปได้ครับ แล้วตัวละครมันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติละเห็นไหมครับเนี่ยวิ่งมารับ quest อัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็กด skip ไปเลยก็ได้นะ มันจะมีให้เรามาอ่านนู่นนี่นั่นอยู่นะครับผมเนี่ยมันก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันโจมตีแบบนี้นะครับเราสามารถกด auto ได้นะเนี่ย auto จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดติ๊กทีนึงให้มันเป็นรูปคำว่าตัว A เนี่ยนะครับ มันก็จะทำการโจมตี auto แล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการโจมตี monster อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องเป็น quest อะไรเงี้ยนะครับ ให้เรามาทำนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ย monster อย่างเงี้ยนะครับ ออกมาให้เราต่อสู้นะครับ ผมภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ฮะ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ย ในส่วนของภาพนะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับผมนี่เห็นไหมไกลมากนะถ้าเกิดซูมออกแบบนี้เห็นไหมฮะ โคตรไกลเลยทุกคนนะครับ แล้วเราจะเห็นแบบมุมมองนะครับในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยไกลกว่าเดิมนะฮะ ค่อนข้างกว้างนะครับโอเค กด skip ข้ามไปนะครับอันนี้เป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนี่เรียบร้อยครับสู้เสร็จแล้วก็จะผ่าน quest นั้นๆไปประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมซูมมุมกล้องเข้ามาก่อนนะฮะมันรู้สึกว่ามันไกลเกินไปนะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวเกมเขาก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับ กดขยายขึ้นมาดูแล้วกันนะครับ เมนูเนี่ยนะฮะมันจะมีในส่วนของบางเมนูที่มันยังล็อกอยู่นะครับ อย่างเช่นเมนูเนี่ยครับให้เราใส่พวกอาวุธได้มันจะเปิดตอนเลเวล26นะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่ถึงนะฮะแล้วก็จะมีเมนูในส่วนของพวกกิลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่มันเปิดก่อนละกันนะครับ มาดูนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูตัวละครนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่เราเล่นนะ เป็นตัวละครแบบจะเรียกเป็นสัตว์ข้างกายก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราสามารถที่จะเอาตัวพวกนี้เนี่ยนะครับมาลงอยู่ในทีมเราได้ แล้วก็สามารถอัปเกรดมันได้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถอัปเกรดนะกดอัปเกรดเข้าไปนะครับ จะมีระดับด้วยเห็นไหมระดับ SSR ระดับ R นะครับ แล้วก็มีระดับ SR ด้วยนะครับผมซึ่งทุกตัวเนี่ยเราสามารถเอาลงได้นะครับ แต่ว่าต้องปลดล็อกช่องในการลงก่อนนะครับเนี่ยมากดตรงนี้นะ นี่นะครับผมมันก็จะมีช่องให้เราเอาตัวละครลงไปนะครับ ก็มันจะปลดล็อกช่องที่3เนี่ยตอนเลเวล52เนาะนะครับแล้วก็เนี่ยจะปลดล็อกตามนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ล็อกว่ะยังปลดไม่ได้นะครับ ต้องเลเวล30 ก่อน 52 ก็ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะ ส่วนต่อมานะครับ มันก็จะมีให้เรามาทำการ EVO ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเศษตัวละครมีอะไรพวกนี้เนี่ยครบแล้วนะครับ ก็สามารถ EVO ได้เพิ่มเติม แล้วก็จะได้พวก skill อะไรเพิ่มเติมของตัวละครตัวนั้นๆนะครับ แล้วสามารถกด preview เข้ามาดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะมีบอกนะครับว่าหลังจากที่เรา EVO พัฒนาไปแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อระดับมันเพิ่มสูงขึ้น มันก็จะมีการอัพในส่วนของพวกพลังการโจมตีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันเก่งขึ้นได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีตรงนี้ครับให้เรามา modify แบบว่า เนี่ยใช้เจ้านี่ครับเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวนั้นๆได้นะครับผมประมาณนี้อันนี้เนี่ยผมว่าผมเอาตัวที่มันนี่ตัวนี้ครับมาแทนนะครับเอามาแทนลงได้เห็นไหมเพราะว่าตัวนี้มันระดับ SR ไงส่วนตัวนี้มันแค่ระดับ R นะครับก็เอามาแทนแบบนี้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าช่องมันยังไม่เปิดไงนะครับให้มันเปิดก่อนแล้วกันค่อยเอาลงเพิ่มเติมนะครับส่วนต่อมาก็จะมีอันนี้ครับมีในส่วนของ skill นะครับผม skill ก็สามารถอัพได้นะแล้วก็สามารถดูตัวอย่าง skill ได้ด้วยนะครับว่า skill นั้นๆเนี่ยมันใช้ยังไงบ้างนะครับเห็นไหมเราสามารถกดเข้ามาดูได้ตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่แบบเป็นสาย heal ด้วยนะครับแต่มันจะมีให้เราเลือกสายเพิ่มเติมไงที่ผมบอกตอนต้นใช่ปะนะครับก็เลือกเอาว่าจะเป็นสาย heal หรือว่าจะเป็นสายโจมตีก็แล้วแต่นะครับอันนี้สมมุติผมจะอัพ skill นี้ก็อัปเกรดได้นี่ครับประมาณนี้เลย มี skill ที่ให้อัปเกรดนะตอนนี้ก็อัพไปนะครับจะต้องดูด้านบนตรงนี้นะว่าเรามีของหรือเปล่านะครับถึงจะอัพได้ประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อมาก็จะมีอันนี้ครับนี่กดเข้ามาดูเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกชุดแฟชั่นต่างๆนะครับนี่เห็นไหมมันลองใส่ได้นะครับแล้วก็ชุดแฟชั่นแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีบวกเพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับบวกความสามารถเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีทรงผมด้วยนี่ครับ นี่ดูเราเปลี่ยนทรงผมได้นะอันนี้เนี่ยผมใส่อยู่ใช่ปะนะครับส่วนทรงผมอันนี้ แบบว่าต้องไปหามานะครับก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะครับเหมือนคล้ายๆเป็นชุดเซตเลยอะนะครับณตอนนี้มันยังมีแค่นี้นะครับยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นช่วง closed beta ต่อมาก็จะมีพวกอาวุธนะครับนี่อาวุธก็จะมีใส่ได้แบบนี้ครับเห็นไหมนี่เป็นเซตของเขานะครับอันนี้พอใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับส่วนต่อมาก็จะมีไอ้พวกสัตว์นะครับที่ผมบอกสัตว์ขี่ก็จะมีแมวนะครับแล้วก็มีหมานะครับที่มันมีนะตอนนี้นะเป็นตัวที่แบบน่าจะแบบแถมมาให้นะครับเราสามารถเลือกได้นะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชุดเซตนะครับที่มันมีเนี่ยอันนี้จะเป็นชุดเซตที่ผมใส่อยู่นะครับเนี่ยก็ใส่ equip all ได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ชุดเซตอื่นๆนะครับถ้าเกิดอยากได้ก็ไปหาเอานะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหาได้จากไหนนะตอนนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะเมนูก็มีแค่นี้นะครับที่มันเปิดอยู่นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วภาพมันยังไม่สวยมากกดเข้ามาดูตรงนี้ครับตรง setting ตั้งค่ามันจะมีให้เรามาปรับเนี่ยอย่างนะตอนนี้ผมเปิดอันนี้มันเป็นแบบว่า performance เนาะนะครับตามเครื่องที่มันแนะนำมาถ้าเกิดเป็น better quality ตรงนี้นะครับมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับภาพจะสวยกว่าเดิมนะครับเนี่ยปรับได้นะครับเนี่ยเห็นไหม resolution นะครับ FPS นะครับปรับได้สูงสุด 120 นะครับเรื่องเสียงก็มาปรับได้นะตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เราจะปรับแบบไหนยังไงเนี่ยพอผมปรับให้มันสูงขึ้นภาพมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเห็นไหมฮะตอนบอกว่าเข้ามาตอนแรกเนี่ยภาพมันยังไม่ได้สวยตรงนี้ใช่ปะเพราะว่าผมยังไม่ได้ปรับนะครับนี่พอปรับแล้วก็โอเคขึ้นมาหน่อยนะครับผมส่วนต่อมามันก็จะมีให้เรามาทำการ summon นี่นะเพื่อที่จะ summon ไอ้เจ้าตัวข้างกายของเราเนี่ยนะครับผมอ่ะกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมณตรงนี้ผม summon ได้แค่โอ้ไม่ได้ว่ะอยากจะ summon แต่สัก10 ครั้งนะครับแต่ไม่ได้นะ summon ทีละอันแล้วกันนะครับลอง summon ให้ดูนะครับผมเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็มาดูครับว่าจะได้อะไร ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นโอ้ตัวระดับ SR นะ นี่สาวสวยนะครับเนี่ย summon ได้อีกนะครับ นี่ครับ SR เหมือนกันSSR น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ SR ล้วนๆเลยนะฮะที่ summon มาได้ แล้วก็มาเลือกเอาครับ หลังจากที่เรา summon เสร็จแล้วนะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนไปลงในทีมอะไรประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะฮะโอเค ก็บรรยากาศตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วล่ะนะครับ แค่นี้แหละประมาณคร่าวๆนะครับผมเมื่อทำ quest ต่างๆเสร็จแล้วก็กดรับ quest ส่ง quest ไปนะครับผมประมาณนี้นี่มีของให้ใส่ก็ใส่ไปนะครับ แล้วตรงเกมมันก็จะมีเพิ่มเติมเมื่อคืนนี้ฮะกดเข้ามาดูก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนให้เราเข้าลงไปต่อสู้ในคล้ายๆกับ dungeon อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันกับ quest หลักด้วยนะครับผมให้เราเข้ามาต่อสู้นะครับ ถ้า quest หลักมันบอกให้เรามาสู้แล้วก็ต้องมาสู้จนกว่าแบบเราจะผ่าน เราถึงจะผ่าน quest หลักนั้นๆได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะเนี่ยสลับสับเปลี่ยนได้นะ นี่เอาตัวอีกตัวหนึ่งลงมาก็ได้นะครับ สลับเอานะครับผมประมาณนี้ นี่ให้มันต่อสู้ไปนะครับ ยังไงก็ตัวเกมผมเอาบรรยากาศมาฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวเกมอยู่ในช่วง closed beta ส่วน iOS ก็รอหน่อยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมันก็จะเปิดมาให้เล่นอีกทีนึงนะครับ โอเค คลิปนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนครับ